ราคาทองคำวันที่3 มกราคม 2568 11:30 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น600บาทโดยทองคำแท่งรับซื้อ 43,250 บาทขายออก 43,350 บาททองรูปพรรณรับซื้อ 42,478 บาท 32 สตางค์ขายออก 43,850 บาทนะครับมีการปรับทั้งสิ้น3ครั้งด้วยกันวันที่1ครั้งที่1นะครับ 9:04 น.ปรับเพิ่มขึ้น500บาทครั้งที่2 9:21 น.ปรับเพิ่มขึ้น50บาทครั้งที่3 11:30 น.ปรับเพิ่มขึ้น50บาทนะครับภาพรวมปรับเพิ่มขึ้น600บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช anel เราได้เลยนะครับ